ศึกเปรียบเทียบกันระหว่าง Samsung Galaxy A22 5G และ OPPO A74 5G ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็น Smartphone ที่รองรับ 5G ราคาไม่ถึง 9,000 บาท จะเลือกรุ่นไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ครับ สีเขียวมิ้นท์นี้นะครับคือ Samsung Galaxy A22 5G ครับ และสีดำเครื่องนี้คือ OPPO A74 5G ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเปิดราคามาต่ำกว่า 9,000 บาทนะครับ Oppo แพงกว่าคือ 8,999 บาท ส่วน Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยมีราคาเพียงแค่ 8,299 บาทเท่านั้น ใช้งาน 5G ได้ทั้งคู่นะครับ จุดเด่นสำคัญในครั้งนี้นะครับก็คือเรื่องของความเร็วและ 5G ครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยใช้ชิปเซ็ตเป็นตัวระดับ High End ตัวหนึ่งก็คือ 7 นาโนเมตร กับ Dimensity 700 ครับ เขาสามารถใช้งาน 5G ได้แล้วนะครับ ส่วน Oppo เนี่ยใช้งาน 5G ได้เหมือนกัน แต่ว่าให้มาเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 480 ก็เรียกว่าเก่ากันเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีใหม่กว่านะครับ ความแรงการประหยัดแบตเตอรี่ต่างๆ ตัวของ Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยสามารถทำงานในเรื่องนี้ได้ดูโดดเด่นมากกว่าครับ โดยที่จากการทดสอบเล่นเกมของเรานะฮะ ผมทดสอบกับ Asphalt 9 ก่อนเลยนะครับ Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ คือหน้าจอใหญ่นะครับระดับ 6.6 นิ้ว เล่นต่างๆ ก็ลื่นปลื้ดดีนะครับสำหรับเกมแนวนี้ไม่มีปัญหาครับ ส่วน OPPO A74 5G นะครับ การเล่นเกมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ แต่ในบางฉากที่โหลดหนักๆหน่อยเนี่ยเราจะรู้สึกว่า OPPO A74 5G มีการหน่วงหน่วงบ้างให้เห็นเหมือนกัน อันนี้เนี่ยอยู่ที่คุณแล้วแหละครับว่าจะรับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า แต่พูดตรงๆแล้วแหละ ดูแล้วก็คือ Galaxy A22 5G เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นกว่านะครับ และชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยยังสามารถจะใช้งานนะครับในการเล่น ROV ได้เลย แบบตอนนี้คือปรับได้ที่ 30 เฟรมในปัจจุบันนะครับ Galaxy A22 5G เล่น ROV ได้ลื่นไหลดีนะครับ ทัชติดนิ้วดี เล่นแล้วก็คิวกระจายนะครับชนะไป โดยที่แบตเตอรี่นะครับถือเป็นเรื่องสำคัญ ทั้ง 2 รุ่นนะครับให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์เท่ากัน โดยที่จากการทดสอบกับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับเราพบว่าการเล่น ROV 1 ตาเนี่ย 10 กว่านาทีนะครับใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่ 2% เท่านั้นเอง ค่อนข้างถือว่าประหยัดแบตเตอรี่มากเลยนะครับ การชาร์จเร็วทั้งคู่ให้มานะครับสำหรับ Samsung ที่ 15 วัตต์นะครับเป็น fast charge และ Oppo ก็ให้มาที่ 18 วัตต์ fast charge ครับ ดังนั้นเรื่องของขนาดแบตเตอรี่และการชาร์จเร็วเนี่ยผมถือว่าเสมอกัน แต่ว่าเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับชิปเซ็ตที่มีเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรที่เล็กกว่าเนี่ยทำให้สามารถที่จะจัดการพลังงาน หรือว่ากินพลังงานน้อยกว่านั่นเอง ดังนั้นในเรื่องนี้นะฮะ Samsung Galaxy A22 5G จะดูมีภาษีและก็ดูชนะไปครับ นอกจากเรื่องความเร็วนะฮะ แรม ROM ก็เป็นเรื่องสำคัญครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับ ให้แรมมาที่8 GB ROM 128 GB ครับ ในขณะที่ Oppo A74 5G นะครับ จะให้แรมมาที่6 GB แล้วก็ ROM 128 GB นะฮะ คือแรมน้อยกว่า2 GB นั่นเองฮะ ทั้งคู่สามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยเพิ่มได้เยอะกว่าถึง1 TB ฮะ ไอตัวเนี้ย256 กิกเอง ตัวเนี้ยคือ1,000 กิก สามารถเก็บรูปได้กว่า 300,000 รูปเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยถือเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ Samsung ใส่ใจให้ผู้บริโภคมากๆ คือรอบนี้เนี่ยไม่มีคำว่ากักสเปคเลย คุณจะเห็นว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยถือว่ามีฝาหลังที่แบบเรียบนะครับ โดยที่ Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยจะเป็นฝาหลังที่ไม่ค่อยเก็บรอยนิ้วมือนะ คือเงานะครับ แต่ว่าเห็นไหมรอยนิ้วมือเนี่ยจะไม่ค่อยสังเกตเห็นเท่าไหร่นะครับ กล้องด้านหลังวางมาในแบบมุมบนซ้ายนะครับตามสมัยนิยมเลย และถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับ กล้องหลัง 3 ตัวนี้เนี่ยจะมีโมดูลกล้องที่ค่อนข้างบางมากๆนะครับ คือไม่นูนออกมาจากตัวเครื่องเท่าไหร่เลยทำให้การใช้งานต่างๆ พกพาเนี่ยใช้งานได้ง่ายนั่นเองครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง USB-C นะครับ ช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร finger scan ที่ด้านข้างเครื่อง หรือแม้แต่ไมค์ตัวที่ 2 ครับสำหรับตัดเสียงรบกวน ในขณะที่ OPPO A74 5G นะครับ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยให้มาเป็นพอร์ตที่เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าด้านบนจะไม่ได้มีไมค์ตัวที่ 2สำหรับตัดเสียงรบกวนมาให้ finger scan มีให้เหมือนกัน และฝาหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะดูแล้วเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายกว่าเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นความมันเงาแบบเนี้ยอันนี้อาจจะต้องรักษากันยากนิดหนึ่งนะครับ รวมถึงโมดูลกล้องหลังนะครับ จะมีความนูนออกมามากกว่านั่นเองฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างภายนอกนะครับ ที่ผมว่าน่าจะพอตัดสินใจได้แหละว่ารุ่นไหนดีไม่ดีอย่างไรนะครับ มาดูที่กล้องหลังกันต่อนะครับ กล้องหลังทั้ง 2 ตัวเนี่ยให้มาไม่เท่ากันนะครับ โดยที่ Oppo เนี่ยมีมากกว่าที่ 4 กล้องนะครับ ส่วน Samsung Galaxy A22 5G จะมีที่ 3 กล้องนะ อีกตัวหนึ่งเป็นไฟแฟลช LED กล้องหลังนะครับ และจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เราไปลองมานะครับ คือกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 48 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่การถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยแม้ OPPO A74 5G จะสามารถถ่าย Ultra Wide Night Mode ได้นะครับ แต่คุณภาพการถ่ายหรือว่าสีสันที่เห็นเนี่ย ผมรู้สึกว่า Samsung Galaxy A22 5G เนี่ยจะดูกล้องนะครับมีความสดใสมีความสว่างของ Night Mode ที่มากกว่านั่นเอง ส่วนเรื่องหน้าจอนะครับ Samsung ให้มาใหญ่กว่านะครับ คือ 6.6 นิ้ว เป็นหน้าจอ Full HD Plus Refresh Rate ที่ 90 Hz ครับ Oppo ให้มาเป็นหน้าจอ IPS 6.5 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate ที่ 90 Hz เหมือนกัน คือต้องบอกว่าหน้าจอทั้งคู่ยังไม่ใช่ AMOLED นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องชื่อเสียงเนี่ย Samsung ก็ดูจะมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องของหน้าจอนะครับ สีสันเมื่อลองเทียบกันดูแล้วนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าครับ และก็รวมถึงตัวกล้องหน้าที่ใส่มานะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ Infinity U Display นะครับทำให้มันจะสามารถแสดงผลได้ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ โดยที่ไม่ได้มีอะไรมาบดบังหน้าจอสักเท่าไหร่ยกเว้นเจ้าติ่งหยดน้ำเล็กๆนี้นะฮะ ในขณะที่ OPPO A74 5G นะครับจะให้หน้าจอมาเป็นจอเจาะรูนะครับ แม้จะดูเหมือนทันสมัยมากกว่า แต่เจ้ารูสำหรับกล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราใช้งานการดูคอนเทนต์ต่างๆ บางทีก็รู้สึกว่า มันเป็นเหมือนไฝที่บดบังหน้าจอเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะคิดเรื่องนี้อย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตใกล้ๆกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการบดบังหน้าจอเนี่ยซัมซุงนะครับค่อนข้างที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่า และทั้งหมดนี้คือการรีวิวเปรียบเทียบกันระหว่าง Samsung Galaxy A22 5G และ OPPO A74 5G ครับ ต้องบอกแบบนี้นะคือว่า Samsung เนี่ยใส่ชิปเซ็ตมาที่นาโนเมตรน้อยกว่าเทคโนโลยีใหม่กว่านะครับทำให้เขาจัดการเรื่องพลังงานต่างๆ ได้ดีกว่า ความเร็วนี่คือลื่นๆเลย และใช้งาน 5G ได้จริงนะครับทั้งคู่ ทีนี้จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่อง RAM ROM Samsung ให้ RAM 8 ROM 128 ในขณะที่ Oppo ให้ RAM 6 ROM 128 ดังนั้น Samsung RAM มากกว่าแถมด้วยเรื่องการเพิ่ม micro SD card ที่รองรับถึง1 TB นะครับ ตรงนี้นี่คือชนะไปใสๆเลยสำหรับราคานะฮะ ทั้งคู่เปิดมาต่ำกว่า 9,000 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ Oppo 8,999 บาท คือแพงกว่า Samsung Galaxy A22 5G นะครับ เปิดมาที่ 8,299 บาทเท่านั้น เรียกว่าประหยัดกว่านะครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มากกว่านั่นเอง และตอนนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นร่วมกับ AIS ด้วยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 5G นะฮะในราคาเพียงแค่ 1,289 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ สามารถกดดูหรือว่าสั่งซื้อต่างๆนะครับรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย และยังมีรุ่น Samsung Galaxy A22 4G นะครับให้เราเลือกซื้อด้วย ใครสนใจเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นการ battle หรือว่ารีวิว Smartphone รุ่นใด วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ